สวัสดีครับ วันนี้ผมมี รถเก่าสักคันก็สภาพดีๆ เป็นรุ่น Toyota Hilux Hero ก็เป็นตัวสี่เกียร์ครับ บอดี้รอบนอกไม่ผุแต่ว่าก็มีทำสีมาบ้าง รอบนอกสียังโอเคอยู่นะครับ ราคารถหลักหมื่น นี่ครับ รอนกระบงกระบะไม่ผุนะครับ ยังใช้งานได้อีกนาน จะส่งแชสซีนี่ ดีๆเลยครับ ไม่ผุไม่ดามนะ นี่ครับ ดูได้เลยครับ ไม่ผุไม่ดาม อาจจะมีสนิมแดงๆบ้างนิดเล็กน้อยๆ แต่ว่าไม่มีผุไม่ดาม นะครับ รอบนอกโอเค แล้วก็ส่วนภายใน ผมว่าโอเคเลยครับ อ่าเนี่ยแผงประตูยังสดๆสวยๆอยู่เบาะ ดีหลังคงหลังคายังสวยไม่ใช่รถจอดครับใช้งานอยู่ประจำ แต่ก็มีเก็บสีเคยเก็บสีมารอบสองรอบบ้างรถปีเก่านะ นะครับ แล้วก็พวกแอร์พวกอะไรก็ใช้ได้อยู่นะแอร์อาจจะมีรั่วแต่ว่าตอนนี้ก็เติมก็เย็นอยู่ ก็ไปไล่ดูว่า อ่ามันมีจุดรั่วตรงไหนแล้วก็แก้ แล้วก็เกียร์เนี่ยใช้ได้ ผมลองขับแล้ว ขับได้ทั้งสี่เกียร์ใช้ได้หมดครับเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่ ก็คันนี้ก็มีภาษีขาดเดือนต่อปีนึง ราคาคันนี้ตั้งมาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ยางก็โอเค ลองขับแล้วช่วงล่างดีครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่ก็เบาอยู่ คันนี้เป็นรถบ้านครับรถบ้านแท้ๆเลย นะครับเรามาซื้อกับเจ้าของเขาเขาเป็นผอนะผอโรงเรียนเครื่องก็ยังโอเคเลยครับ เครื่องดีติดง่าย ก็มีระบบแอร์ อ่านะครับ ก็ไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ ก็เอาไว้ไปเข้าไร่เข้าสวน ก็ไม่ต้องใช้รถใหม่ใช้รถแค่ไม่กี่หมื่นซื้อเท่าราคามอไซค์ครับ แต่ว่าได้รถใช้งานได้อ่าบรรทุก หญ้าบรรทุก พืชผักใส่ปุ๋ยได้สบายครับราคา สามหมื่นเก้าพัน หายากอยู่นะครับราคานี้เราได้สภาพนี้ ได้คอกด้วย อ่าพร้อมคอกครับ ได้เป็นคอกสแตนเลสไปด้วยให้ไปหมดเลยครับ ก็พื้นกระบะดูครับ ยังโอเคอยู่ใช้ได้ไปอีกห้าปีสิบปีขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา นะครับ ก็ พร้อมๆเลยคันนี้ช่วงล่างดี คันนี้มีเล่มพร้อมภาษีขาดเดือนต่อปีหนึ่ง ก็ เผื่อท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง หรือไปดูรถเดี๋ยวไปดูที่บ้านดูที่เต็นท์ได้เลยครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ครับนะครับเดิมมากเดิมขนาดป้ายทะเบียนยังเป็นป้ายดำเลยครับตั้งแต่นู้นนะ ยังไม่เปลี่ยนเป็นป้ายสีเขียวเลย ครับตอนเดียว เล่มพร้อมเอาไปใช้งานบรรทุก อ่าบรรทุกวัวบรรทุก อ่าพืชผักสวนครัว อ่าบรรทุกหญ้าหรือว่าไปเข้าไร่เข้าสวนแล้วแต่เลยครับ ราคาเนี่ยหายากอยู่ครับกับรถสภาพนี้ส่วนมากก็จะเป็นรถที่อ่ามีผุบ้างมีดามบ้างคัดทรงคัสซีมีดามเขาก็ยังซื้อกันคันนี้ อ่าเป็นเครื่องเดิมคัดทรงคัสซีดี เกียร์ใช้ได้ดีครับวิ่งทางไกลได้ก็โอเคอยู่ครับได้สบาย ช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องไปทำเอาไปใช้งานได้เลยครับ ยังไงก็โทรสอบถามกันได้นะครับขอบคุณครับ